หักเหลี่ยมเฉือนคม
อืม
ใครหัก
ใคร
ใครและใครเฉือนคมใคร
ไม่ไม่เอาไปนี่ใครหักใครเหลี่ยม
เออไอเหลี่ยมนี่พอรู้เหลี่ยมนี่พอรู้
ครับก็ต้องบอกว่าการ ตั้งรัฐบาลนะครับของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่บอกว่าก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่จะเป็นแกนนำเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ง่าย
เออก็บอกเนี่ยนายกคนต่อไปเนี่ยอยู่ในสองคนนี้ครับ
ครับ
คนข้างหน้านะไม่ใช่คนข้างหลังนะคนข้างหน้าสองคนนี้แหละ
อ่า
ข้างหลังคือหลังฉากเป็นเป็น backup เป็น
ข้างหลัง
backup ให้อยู่
เออ
อ่า
แต่ถามก็คือว่าตกลงอ่ะมันจะเป็นใคร
ครับ
อืม
เออแล้วเส้นทางการเดินของหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
ระหว่างสองคนเนี่ย
ข้างหน้า
เออ
จะสู้หนึ่งสี่หนึ่งได้หรือไม่
ข้างหน้าพูดจาภาษาดอกไม้
อืม
นะในการบอกว่าร่วมมือไปให้สุด
ครับ
แต่ข้างหลังเนี่ยนะ บอกว่า มันต้องคุยกันหน่อย
ใช่ไหมมันต้องคุยกันหน่อยใช่ไหม
นะมันต้องหักเหลี่ยมเฉือนคมกันหน่อย
เอาเอา ตัวก้าวไกลที่วาดหวังว่าจะเดินเข้าสู่ แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะมันไม่ง่ายเลยครับ
ตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนการพูดคุยของสามพรรค
เนี่ย
อืม
แปดพรรค
แปดพรรค
แปดพรรคแต่แต่ก็ยืดเยื้อไปเพราะหลายคนติดโควิด
จริงๆแล้วเนี่ยนะ มันคือสองพรรค
คุยกันสองพรรคอ่ะ
สองพรรคไง
สองพรรคนี่แหละครับพรรคที่เหลือหกพรรคเนี่ยยังไงก็ได้ขอได้ตำแหน่ง
อ่า ยังไงก็ได้เออ
แต่พอดีแกนแกนของสองพรรคติดโควิดอะ
อ่า
อันเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันโควิดหรือมีป่วยด้วยนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าโควิดจริงโควิดปลอมยังไงว่ากันไป
สิ่งที่ก้าวไกลทำตอนนี้ก็คือว่าจัดตั้งรัฐบาล
ไม่รู้
อืม
แปดพรรคและทำให้ที่สุดเลย
ครับ
เดินให้ที่สุดเดินให้สุดๆเดินให้สุดๆ
อ่า โอ้ตอนนี้เดินทั้งการประชุมเดินทั้งการไปหาม็อบ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออเดินให้สุดๆแต่
เดี๋ยวพี่วี
ฮะ
ที่เดินให้สุดที่คุณบอกเดินไปให้สุดแล้วทำให้บอกว่าถูกกีดกันใครกีดกัน
ก็ไม่รู้อะถ้าเดินสุดแล้วเนี่ย
กลุ่มอำนาจเก่า
เอากลุ่มอำนาจเก่าได้ไงก็คุณไปคุยกันสองพรรคอะ
ก็ ปัญหาที่นั่นก็คือเมื่อมีสวไงมีมีองค์กรอิสระอีกอ่า
ไม่ ตรงนี้ไงองค์กรอิสระสว
อ่า
ไอ้น้องบันไดมันมีเก้าขั้นบันไดขั้นแรกยังไม่เริ่มต้นเลยจะมาขึ้นที่เก้าแล้ว
นี่ไงตอนนี้คนเขาก็มองว่า
เออ
บรรดาด้อมส้มใช่ไหม
อ่า
และก็ส้มจริง
เออ
บอกว่าคนที่กีดกันเนี่ยกลุ่มอำนาจเก่าที่ครองอำนาจในสวและองค์กรอิสระ
อ่า
อ่าเพราะ
อ่า
นะ
ฉะนั้นเมื่อโดนแบบนี้สุดท้ายอาจต้องเป็นฝ่ายค้าน
อันนี้ อ้าวนี่สิ
แต่ถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มอำนาจเก่าค้านได้อย่างเดียวนะ
มันไม่ ก็ก็แปด
มันอาจจะกลุ่มในในแปดพรรคเนี่ย
แปดแปดพันธมิตรพันธมิตรนั่นแหละ
และก็หวังว่าเมื่อเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ยเส้นทางของรัฐบาลไปอาจจะอยู่ปีสองปีหรือครบสี่ปีก็ได้นะ
อ่า
ยุบสภาตอนนั้นเลือกตั้งเนี่ยก้าวไกลเขาจะกลับมาแลนสไลด์
นะฮะเพราะ
อันนี้เขาคาดเขาคาดหวังครับ
ก็เส้นทางไงเส้นทางเขา
เพราะเพราะเขามองเนี่ยว่าทำไมรู้ไหม
อ่า
ครับ
ออยู่ปีสองปีอ่ะคือพอไม่จำเป็นต้องอภิปรายแล้วพ้นนะ
อืม
รัฐธรรมนูญใหม่
รัฐธรรมนูญใหม่
เพราะเขาจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหม
เพราะจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นแกนนำจากก้าวไกลหรือเพื่อไทย
ก้าวไกล ถูกต้องมีมีเรื่องนี้หมด
อ่า มีเรื่องนี้หมดครับ
เรื่องรัฐธรรมนูญใหม่เสร็จเนี่ย จำเป็นต้องมีการเลือกตั้ง
เพราะนั้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ไม่ว่าก้าวไกลแกน
ต้องคืนอำนาจ
อืม
เพื่อไทยแกนอยู่ไม่น่าครบ
อยู่ไม่น่าครบ
เพราะคนจะเรียกร้องกติกาใหม่
อ่า นี่
ครับ
ต้องกติกาใหม่
เส้นทางที่ก้าวไกลประเมินว่าถ้าถูกบีบไปเป็นฝ่ายค้านและระยะเวลาไม่นานไม่ช้าไม่นานก็จะนำไปสู่ยุบสภา
ครับ
เมื่อรัฐธรรมนูญใหม่บังคับใช้
ถูก
แล้วก็วาดหวังว่าการเลือกตั้งรอบต่อไป population ความนิยมแต่ก้าวไกลมันจะสูงกว่า คนที่เป็นฝากรัฐบาลถ้าหากเพื่อไทยเป็นนะเพื่อไทยก็รู้เกมนี้
อ่า
รู้ไหม
รู้
แล้วยัง
เพราะฉะนั้นมันต้องมีกระบวนการที่พูดง่ายทำให้พรรค popular มากกว่าก้าวไกล
อืม
ใช่ไหม
อ่ามันถึงสกัดการแลนสไลด์
ก็แล้วแต่ใครวิเคราะห์นะ
อ่าตอนนี้สนามรบของก้าวไกลต้องบอกว่าหลายฝั่งครับ
เป็นไง
อืม
มันไม่ใช่อยู่เฉพาะในตัวบอกว่าตัวข้อกฎหมายตัวคุณสมบัติอย่างเดียวนะ
ครับ
มันมีว่าด้วยเรื่องมิตรชิดใกล้
ตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ ก้าวไกลเนี่ย
ครับ
ก็พยายามสร้างกระแสความน่าเชื่อถือให้ก้าวไกล
อ่า ที่ลงพื้นที่ต่างๆ
ให้ลงพื้นที่การไปพบองค์กรต่างๆและ บอกว่าไอ้คนที่ไปร้ององค์กรที่จะตรวจสอบหรืออำนาจเก่าเนี่ย
อ่า
เป็น
อ่า
กำลังทำนิติสงครามกับเขา
ซึ่งนิติสงค่รามนี้ก็พูดมาตั้งนานเป็น
ใช
อืม
ปีสองสามปีนะแต่ครั้งนี้ออกมาพูดใช้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
กับกรณีของคุณพิธา
อืม ปัญหาของนิติสงครามมันคือว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติและกลไกทางข้อกฎหมายที่ก้าวไกลจะต้องฝ่าไปให้ได้
ครับ ครับ
และถ้าฝ่าไปไม่ได้มันก็จะมีปัญหานั่นแหละนั่นก็คือมวลชนที่จะออกมา
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการพิจารณาตัดสินน่ะดูกันให้ดีครับว่าเหตุและผลมันอยู่ตรงไหน
คนชอบถามนะคนชอบถามไปไหนว่าถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมาก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมีคนลงถนนเยอะไหม
อืม
ก็อยู่ที่ว่า
ก็เหมือนสงครามประชาชนตรงนี้
ก็อยู่ที่ว่าลูกบอลนั้นเนี่ยคือตำแหน่งนายกไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่มือใคร
ถ้าไปอยู่สองลุงอ่ะ
รับรอง
รับรองมาเต็ม
แต่ถ้า
แต่ถ้าไม่ข้ามฟาก
ไม่ข้ามฟาก
อาจจะคนนะบอกว่าเอา ยังไงก็ไม่ใช่มันเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว
อ่า แต่ผมมันจะกลัวข้ามฟาก
งั้นมาดูสิว่ากับดักระเบิดของคุณพิธาหรือว่าก้าวไกลตอนนี้มีอะไรบ้าง
ครับ นะ มียังมีเรื่องคุณสมบัติเรื่องสื่อแม้จะบอกว่าพยายามถกเถียงกันเนี่ยนะ
ครับ
ฝั่งก้าวไกลฝั่งด้อมส้มบอกว่าไม่ผิด
อืม
ไม่ได้ทำธุรกิจสื่อ
อืม
นะโน่นนี่นั่นและมีการโอนไปแล้ว
อืม
นะแต่ฝั่งที่บอกว่าผิดก็ยังบอกผิด
อืม
ผู้เล่นทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครเป็นคนตัดสินครับ
ศาลครับ
หลานสาร
ต้องไปจบอยู่ที่ศาลครับแล้วเราต้องเคารพศาลอ้าวต่อมา
อันที่สองเกี่ยวข้องกับนี่แหละสามหนึ่งสองดูเหมือนจะมากนะ
กับระเบิดอีก
แปด
อ่า
เพราะเกินสองห้าศูนย์มาเยอะแล้วเนี่ยแต่การเลือกตั้งกติกาครั้งนี้ต้องใช้เสียงสามเจ็ดหก
พรรค ใช่
เพราะต้องพึ่งจาก
ถูก
ก็ใช้
ขั้วรัฐบาลปัจจุบันหรือว่าสว
ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภาไม่ใช่สภาผู้แทนนะ
โอ้มัน ใช่
ใช่
รัฐสภาเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้
เกินกึ่งหนึ่งก็คือ
ส
สามร้อยเจ็ดสิบหก
สาม
สามร้อยเจ็ดสิบห้าก็ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้สามเจ็ดหกเนี่ยเอามาจากไหนปัญหานี่ไง
อืม ก็ต้องไปเอาเสียงมาจากสองสภานั่นแหละคือเสียงสส
เออ
และก็เสียงสว
ครับ
ถามเสียงสสสสบอกว่าไอ้ฝั่งที่ไม่มาร่วมกับแปดพรรคก็บอกว่าเอ้าก็เขาไม่เอาเราแล้วเราจะโหวตยังไงล่ะ
ซึ่งมีฝั่งนั้นถ้าเอาจากสสก็ได้นะอีกหนึ่งแปดแปดอ่ะ
ก็ก็นี่ไง
ก็เยอะอยู่นะ
แต่รู้สึกว่าหนึ่งแปดแปดจะบอกนั่งเฉยดีกว่า
นั่งเฉยดีกว่า
ไม่ช่วยเลยเหรอ
ทีนี้ก็ต้องไปเอาเสียงจากสว
อ่าไม่ช่วย อ่า
ไอ้เสียงจากสวจะเอาได้ยังไงในเมื่อมีปัญหาคุณสมบัติอยู่
แต่จริงนะถ้าหนึ่งน้อยเป็นธรรมนะ คนชอบกดดันเฉพาะสวจริงๆ
อืม
อ่า
อ่ะถ้าหนึ่งแปดแปดมามาโหวตให้พิธาเนี่ย
ปัญหาก็คือว่า
ก็ได้นะ
จะไปกดดันเขายังไง
เขาเขาจะไปยังไงอ่ะเนื่องจากว่าวันแรกที่อะไรนะที่
เออ
ได้รับชัยชนะ
อืม
อ่า
วันที่สิบห้าออกไปที่ศาลาว่าการกทม
ครับ
อืม
ไอ้ตรงนั่นน่ะ
ลาดดำเนินอ่า
ราชดำเนิน
เดิน
อ่า
ไปปั๊บคุณวิโรจน์บอกว่าไล่หนูลงรู
อ่า
มาพักแมลงสาบไม่เข้ามา
อ่า
และอาทิตย์ถัดมาไปชวนพรรคชาติพัฒนากล้า
จัด โดนอีก
อ่า
แล้วก็โดนแฟนคลับที่ผมเรียกว่า เอฟ ซี ธิปไตยเนี่ยฮะ
อ่า
บอกว่าไม่เอานะ บอกว่าถ้ามีกรไม่มีกูถ้ามีกูไม่มีกร
จบ
แล้วจะเอาจากใคร
เจ๊งไปอีก เจ๊งไปอีกพักหนึ่ง
จะเอาจากใครจะไปเอาสองพรรคก็ไม่ได้เพราะว่ามีเราไม่มีลุง
นะ อ่า
เอาละสิทีเนี้ย
หมดเลย
หมด
หมดเลยเพราะฉะนั้นเป้าหมายเขาอยู่ที่สวต้องหกสิบสี่
คุณเห็นไหมล่ะ พี่วีปัญหาทั้งหมดของแปดพรรคที่กำลังฟอร์มใน
ครับ
ทีมรัฐบาลเนี่ยล้วนแต่เกิดขึ้นจากการกำหนดตัวเองทั้งสิ้น
ครับ
และเป็นการกำหนดตัวเองของใครคุณรู้ไหม
ฮะ
ก็ของก้าวไกลนี่แหละมันถึงเดินไม่ได้
ใช่ และแปดพรรคเนี่ยนะ
เออ
เจ็ดพรรคเขานั่งเฉยไง
ถูก
ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเจ็ดพรรคมาชวนพรรคอื่นเข้าร่วมนะ
อืม
ต้องเป็นหน้าที่ก้าวไกลเพื่อไทยพูดชัดใช่ไหม
เออ ผู้จัดชัด
ผู้ชัด
อ่า
ชัดผู้จัด
ก็เป็นหน้าที่ของพรรคอันดับหนึ่ง
ถูกต้อง
พรรคนำหนึ่ง
ที่ไปทำหน้าที่รวมทีมแล้วก็ไปหาเสียงสนับสนุนมาเป็นรัฐบาล
แน่นอนครับเมื่อกับดักของพิธามีเยอะแยะหมดนะและโอกาสที่จะไปไม่ถึงสุดปลายทางนั้นมีโอกาสมากเนี่ยเพราะฉะนั้นฝั่งของเพื่อไทย
ครับ
มีโอกาสที่พลิกเกมมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลพลิกเกมแล้ว
อันนี้เขาคิด
อ๋อ
คำถามคือพลิกเกมจริงเปลี่ยนขั้วไหม
ก็พลิกเกมก็อาจจะต้องเปลี่ยน
เออ
ต้องเปลี่ยนนะ
อาจจะต้องเปลี่ยนเดิมมันมีสอง step นะ
สอง step
ครับ
สอง step คือพลิกเกมแรกไม่เปลี่ยนขั้ว
อยู่ในแปดพรรคนี้ก่อน
อ่า
อยู่ในแปดพรรคเดิมแต่ปัญหาคือถ้าแปดพรรคเดิมทำไม่ถูกใจระบบ
อยู่ในแปดพรรค
เอฟ ซี ธิปไตยเขาถอนตัวทำไง
เออ ไม่ได้ดิ
ก็ร้อยห้าสิบเอ็ดถอนตัวร้อยสี่สิบเอ็ดก็เดี้ยงทันทีเลยเห็นไหมครับ
อ่า เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นสมการความมั่นคงเสถียรภาพอ่ะ
เพราะฉะนั้นต้องต้องพลิก พลิกเกมเปลี่ยนขั้วหน่อยก็คือ
อ่า
เอาเสียงจากขั้วปัจจุบันรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยมา
ครับ
อ่า
เสริมแล้วมาดูซิว่าถ้ากรณีของเพื่อไทยเป็นแกนเนี่ย
อ่า ครับ
พรรคแรกๆที่เพื่อไทยจะเอามาคือพรรคอะไรจ๊ะ
เอาเอาไหนเอาชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนาแน่นอน
ชาติไทยพัฒนามาก่อนใช่ไหม
นี่ นี่โยนมาแล้วคนแรก
คือ
เอาก้อนนี้ก่อนไหมถ้าเกิดไม่มีลุงป้อม
พรรค ถ้าไม่มีลุงป้อมไงตอนแรกตอนแรกต้องต้องแบบว่าบีบก่อนว่าไม่เอา
มาก่อน
แต่เป้าหมายเอา
เอา
มันพลังประชารัฐก็อาจจะเป็นอันดับหนึ่งกรณีที่ลุงป้อมไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
ลาออกแล้วหาคนอื่นมา
ถูกต้อง
โอเคอันดับสองชาติไทย
ชาติไทยพัฒนา
สองแน่นอนนะ
อ่า
ชาติพัฒนากล้า
อ่าพรรคเล็กเอาอยู่แล้ว
นั่นแหละ เอาอยู่แล้ว
พลังท้องถิ่นไทยประชาธิปัตย์อันดับสี่
ครับ
อืม
ครับ
ภูมิใจไทย
สุดท้าย
สุดท้ายเลยภูมิใจไทย
สุดท้าย
ใช่
อันนั้น step ยังอยู่แบบนี้
ครับ
พลังประชารัฐอันดับหนึ่งก็จริงแต่ต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคโอ้โหนี่เงื่อนไขวันนี้ลุงป้อมยอมเลย
อืม ครับ
โอ้โห
ยอมไหม
คุณเชื่อเหอะแบบนี้ตอนแรกนะต้องเอามาก่อนเพราะลุงป้อมกระบวนการกระบวนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในพรรคยังไม่เกิด
เหรอ
มันต้องคุยกันว่าเอาเสียงเข้ามาก่อน
เอาเสียงมา
เอาเสียงมา
ได้สวด้วยไหม
อ่าได้ได้สิพอเอาเสียงมาอย่างนี้เราเคยวิเคราะห์เคยบอกกันบอกว่าคนที่ตัดสินใจที่ทำให้พลิกขั้วน่ะ
ครับ
จะไม่ใช่เพื่อไทยบอกว่าพลิกนะ
เออ
อ่า
ก้าวไกลจะเป็นคนบอกเองว่าต้องไม่ไม่ไม่ทำงานด้วยกันไม่ได้
อันนี้ ครับถ้าประเมินถ้าประเมินขั้วใหม่นะ
กรณี กรณีไม่มีก้าวไกลเลยเออ
ที่ไม่มีก้าวไกล และตั้งรัฐบาลเนี่ยเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
ต้องแบบนี้ใช่ไหม โอ้โห
ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับพลังประชารัฐสี่สิบชาติไทยพัฒนา
อืม
อืม
สิบประชาชาติเก้า
อืม
นะเพื่อไทยรวมพลังสอง
เออ
อ่า
ชาติพัฒนากล้าสองนะเสรีรวมไทยหนึ่งพรรคเล็กอีกหก
พรรคเล็ก อีกหก
ไอ้นี่ยังไม่ใส่ประชาธิปัตย์ไป
ยังยังยัง
ถ้าใส่ประชาธิปัตย์อีกเท่าไหร่อ่าสามยี่ห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านี่ก็โอ้โห
ก็เกินสามร้อยใช่ไหม
เห็นไหม เห็นไหม
สามร้อย
อืม
เนี่ย
โอ้โห
แล้วคุณคิดว่าใครไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ถ้าไปประชาธิปัตย์ด้วยก็คือก้าวไกลก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติฝ่ายค้านเนี่ย
ขั้วใหม่แบบเนี้ย พวกคุณ
เพิ่ม
พวกคุณ
ก็มีหลายสูตรนะสมมติว่า
เออ
รวมไทยสร้างชาติลุงลุงตู่วางมือ
อ่า
เปลี่ยนหัวหน้าพรรค
ครับ
นะและอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็มาอีกสามหกมารวม
อา อาจจะสามหกไปรวมรวม
อาอาจเป็นไปได้
รวม แล้วสามหกรวมรวมกับยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ครับ
โอ้เท่าไหร่นะ
โอ้โห
ตัวเลขได้เท่าไหร่ครับ
เท่าเท่ากับอะไรนะ
เท่ากับพรรคนี้
เท่ากับเท่ากับภูมิใจไทยเนี่ย
แปลว่าภูมิใจไทยอาจจะเป็นพรรคสุดท้ายที่บอก
แต่ต้องเอารวมไทยสร้างชาติกับประชาธิปัตย์
อ๋อ
ถูก
โอ้
มันก็จะได้ตัวเลขนี้
อ๋อ อ๋อ
สูตรไหนน่าสนใจนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเอาไปคิดเอาเองนะ
ใครที่บอกว่า
ผมแค่บอกว่ารวมกันเท่ากันไหม
เท่ากับเจ็ดสิบเอ็ด
ถูกต้อง
คุณกำลังบอกว่า
เพราะนั้น
เป็นไปได้สูงที่สองพรรคนั้นรวมกันเจ็ดสิบเอ็ดที่บอกว่าภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแน่อาจไม่แน่ซะแล้ว
ไม่ผมไม่ได้บอกว่าภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแน่เป็นพรรคสุดท้าย
ก็คือเอาเป็นว่าถ้าก็ คือถ้าเอาเป็นว่าถ้าก็เปลี่ยนขั้วพลิกเกมเปลี่ยนขั้วเนี่ยมันมีตัวเลือกให้เลือกเยอะไง
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
อืม
เอารวมไทยสร้างชาติ
อ่ะ
กับประชาธิปัตย์ในกรณีที่ลุงสองลุงไม่อยู่นะ
ไม่มีต้องไม่มีสองลุง
ต้องมีสองลุงก่อน
โอ้โห้
โอ
โอ้เกมเกมตามไม่ทัน
เพราะฉะนั้นแต่ขั้นตอนณเวลานี้ก้าวไกลเป็นแกนนำในการคุยกับแปดพรรคและก็พยายามเดินให้สุดจนกว่าจะสุดทางแล้วแล้วก็ไปไม่ได้ถึงตอนนั้นเพื่อไทยก็จะเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลมีสอง step step แรกอยู่ในแปดพรรคเดิม step ที่สองดึงขั้วรัฐบาลปัจจุบันเข้าร่วมด้วยนี่คือหักเหลี่ยมเฉือนคม